สวัสดีครับ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมานะครับนี่ครับ ให้เพื่อนๆดูก่อนนะครับ อ่าเป็นปั๊มน้ำนะครับ ที่ใช้เครื่องยนต์ขนาดเล็กแบบนี้นะครับผมเนี่ย นี่ครับ ทีนี้ ก็ช่วงนี้ไม่ได้ใช้นะครับผม ก็คือจะเก็บ ยาวไว้หลายเดือนประมาณนี้นะครับ ทีนี้เรามีการรักษาเครื่องยนต์นะครับอย่าง ถูกเลยนะครับ อย่างถูกวิธีนะครับ ตามสูตรของผมนะครับ ก็คือ อ่าเราจะผมจะใช้น้ำมันนะครับ น้ำมันเครื่องนะครับ เนี่ยครับ แบบนี้ก็ได้นะครับเนี่ย นะครับ ในการหล่อเลี้ยงลูกสูบนะครับไว้นะครับ เพื่อเก็บรักษาไว้ให้ได้นานนะครับ สำหรับเป็นปั๊มน้ำขนาดเล็กแบบนี้นะครับ วิธีทำก็คือ ง่ายๆเลย นะครับ ใช้นี่ครับ ขันนะครับผม ขันเอา ท่อไอเสียออกก่อนนะครับ เพื่อได้ทำง่ายนะครับ ประแจแหวนเบอร์สิบสองครับ ขันออกเลยนะครับ นี่นะครับ แบบนี้นะครับก็คือเราถอด ออกเลยนะครับ ถอดส่วนที่เป็นท่อไอเสียตรงนี้ออกนะครับ เสร็จแล้วก็ นี่นะครับ ถอดตรงนี้ออกนะครับ ส่วนที่เป็นบล็อกหัวเทียนออกครับ แล้วก็นี่ครับ ใช้ลูกบล็อกตัวนี้นะครับ บล็อกจับหัวเทียน เอาขันออกนะครับ ตรงนี้ผมได้คลายออกไว้บางส่วนแล้วนะครับ เอาออกเลยนะครับ นี่นะครับ นี่ครับ ออกแบบนี้นะครับ แล้วก็ นำกลวยมาแบบนี้เลยนะครับ ใช้น้ำมันเครื่องนะครับ ไม่ต้องผสมนะครับ แบบนี้เลยนะครับ นี่ครับ หนึ่งฝานะครับ สิ่งที่เราทำตรงนี้นะครับ ก็คือการรักษาเครื่องยนต์ให้เก็บไว้ได้นานๆนะครับ อาจจะบางทีอาจจะเป็น หกเดือนเป็นปีปีกว่าประมาณนี้นะครับ ขั้นตอนถัดไปนะครับ ก็ดึงที่ เราสตาร์ทเนี่ย เนี่ยครับ ดึงที่เราสตาร์ทติดเครื่องนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ มืออุดตรงนี้ไว้นะครับ ดึงประมาณสักรอบสองรอบนะครับ นี่ครับ ก็เป็นอันเสร็จขั้นตอนนะครับผม ในการเก็บรักษานะครับ ก็ทำการ ประกอบกลับไว้เหมือนเดิมเลยนะครับผม ประกอบกลับไว้เหมือนเดิม นะครับ เนี่ยครับ ทีนี้ก็จะทำให้ รักษาเกี่ยวกับลูกสูบนะครับ ลูกสูบไม่ติดแหวนไม่ตายนะครับ คือ จะเป็นข้อดีนะครับ เก็บรักษาได้เป็นระยะเวลานานนะครับผม นี่ครับ ก็แค่นี้นะครับ ขั้นตอน ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะครับ ลองทำดูกันได้นะครับ ถ้าเก็บไว้เวลานานนะครับ นี่ครับ ส่วนนั้นถ้อยเสียเราก็ใช้ เบอร์สิบสองนะครับ ประแจแหวนก็ได้หรือปากตายก็ได้นะครับ จับ นะครับ นี่นะครับ เสร็จนะครับก็ ตรงนี้ก็ทำเหมือนเดิมครับเก็บไว้เหมือนเดิม หลังจากนั้นนะครับเราก็นำไปเก็บ ไว้ตามปกตินะครับเก็บไว้ในที่ร่ม ตามปกติส่วนเวลาใช้เราก็ใช้ได้ตามปกติเลยนะครับคือ เปิด สวิตช์เปิดวาล์วเปิดวาล์วอากาศนะครับผม เปิดวาล์วน้ำมันเปิดวาล์วอากาศเร่งเครื่อง สตาร์ทก็ติดตามปกติ นะครับผมแต่นี่เป็นขั้นตอนการเก็บรักษา ที่เป็นระยะเวลานาน นะครับเพื่อป้องกันลูกสูบติดแหวนตายนะครับ จะทำให้เราต้องรื้อเครื่องอะไรอีกมีขั้นตอนเยอะแยะมากมาย วิธีนี้เป็นวิธีที่ง่ายที่สุดนะครับ ก็จึง มาจัดทำเป็นคลิปวิดีโอให้เพื่อนๆได้ รับชมกันนะครับผมยังไงอย่าลืมฝากกดติดตามช่องรายการด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ